สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน 2566 หรือปี 2023 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ อิทธิพลของไพ่ดาบนะ เข้ามาอยู่ใบแรกนะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่นะอาจจะมีเรื่องของการรอกับเรื่องของการทำงานนะคะ หรือว่าอาจจะกำลังรอการเรียนจบก็ได้ หรือรอผู้ใหญ่นะคะ เข้ามานะให้โอกาสกับเรื่องของการทำงาน หรือบางคนนี่อยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน หรือว่าอาจจะมี ปัญหาสุขภาพก็ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับพักงานนะคะ หรือว่าลางานหยุดงานนะ พวกไพ่ดาบเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนกับพักงานหยุดงานหรือทำงานไม่เต็มวันทำงานอ่ะ เหมือนกับอาจจะมีโอกาสที่จะลางานหรือหยุดงานบ้างนะคะ หรือบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้หรอก ก็อาจจะเป็นเดือนที่เราแบบ ขาดความเชื่อมั่นบ้างนะคะ หรือว่าอาจจะมีความกังวลใจบ้างนะ เพราะว่าบางคนนี่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยไง มันก็เป็นเรื่องของช่วงเวลาต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะต้องไปปรับกันนะคะ หรือว่าต้องไปนะคะ วางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ เดือนนี้ยังไงก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ ความกระตือรือร้นเข้ามาไพ่การเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ายังมีที่ปรึกษาต่างๆนะคะ ซึ่งยังเข้ามาทำให้คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะคะ ยังเกิดโอกาสในหลายๆเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่สีดาบก็คือไพ่ที่แบบไม่ค่อยเคลื่อนไหวชะลอ หรือเป็นไปอย่างช้าๆนะคะ แต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ราชาดาบนี่เป็นไพ่แกร่งเลยนะ ไพ่ความเป็นผู้นำ ไพ่เจ้าชายดาบ หัวไวคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็ทำงานได้เร็ว เรียนรู้ได้เร็วด้วยนะคะ แล้วก็ไปบวกกับตำแหน่งของไพ่ Temperance น่ะนะคะ ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างแบบคิดเร็วทำเร็วนะคะ แล้วค่อนข้างตัดสินใจได้อย่างแบบรวดเร็วด้วยนะ ฉะนั้นถือว่าคนที่เกิดราศีธนูเนี่ยเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะ ในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ยังส่งผลดีด้วย แล้วก็ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายในตำแหน่งนี้เข้ามาเอื้อประโยชน์กับเรื่องของการทำงานนะ อาจจะมีการประสานงานกันเกิดขึ้น หรือว่าได้รับโอกาสที่ดีกับผู้ใหญ่หรือหัวหน้าที่เป็นผู้ชายนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อันนี้มีอิทธิพลของไพ่การเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการแบบให้ความรับผิดชอบกับเรื่องของการทำงานนะคะ ถึงอาจจะเข้ามากดดันบ้างนะ ก็มันจะเป็นเรื่องของแบบการให้มาทำงานเช้าขึ้นนะ หรือว่าให้ทำงานเย็นมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เหมือนกับให้ความรับผิดชอบแหละ หรือให้โอกาส นะ หรือว่าความรับผิดชอบใหม่ๆสำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ฉะนั้นถือว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหาย เพียงแต่คนที่เกิดราศีธนูมีความรู้สึกที่ถูกกดดันนะหรือรู้สึกเหนื่อยนะกับเรื่องของการทำงานบ้างนี้ให้ไปอดทนแล้วกันให้ไปปรับนะคะ เพราะมันส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย และตำแหน่งนะคะของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ แต่เดือนนี้นะคะ ถ้าหากมีความคิดจะขึ้นบ้านใหม่ขึ้นร้านใหม่ ต้องหาฤกษ์ที่เป็นมงคลเท่านั้นนะคะ ไม่เอาฤกษ์สะดวกนะ เอาฤกษ์ที่เป็นมงคลนะคะ จะทำให้กิจการค้าการขายเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จได้เร็วนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของตัวบ้านนี่ก็คือคนในบ้านเนี่ยจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานด้วย หรือว่าอาจจะมีการทำงานร่วมกัน มีการประสานงานกัน แต่สิ่งที่ต้องไปรอบคอบก็คือมันจะมีความไม่เข้าใจกันน่ะนะ เพราะว่าทำงานด้วยกันน่ะนะคะ ก็อาจจะมีความแบบขัดแย้งกันบ้างนะคะ เรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันคนในครอบครัว อันนี้ให้ไปปรับแล้วกันนะ แต่มองว่าไม่เสียหาย รวมถึงนะคะ ถ้ามีเรื่องของการปลูกต้นไม้ เราต้องดูด้วยนะ ต้นไม้ไหนที่ปลูกในบ้านได้ หรือต้นไม้ไหนที่ไม่ควรปลูกในบ้าน อันนี้ให้ไปศึกษาดูนะคะ แล้วดูซิว่าบ้านเรามีไหม ถ้าเรามีต้นไม้ที่ไม่ควรปลูกในบ้าน ก็ควรที่จะนำต้นไม้นั้นไปให้วัดซะนะคะ จะทำให้นะในเรื่องของความสุขในครอบครัวดีมากขึ้น แล้วคนในครอบครัวจะไม่ฝันแปลกๆนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เป็นตำแหน่งที่ส่งผลดีกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าเรื่องของการลงทุนด้วย ในตำแหน่งของบริวารนะ จะได้บริวารที่เก่ง บริวารที่ขยันนะคะ มาช่วยเหลืองาน บริวารที่มีผลงานนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ ลูกหลานก็จะมีความสำเร็จเรื่องการเรียนนะ อาจจะสอบติดนะคะ หรือว่านะอาจจะมีเรื่องของการสอบนะคะ ขอทุนได้นะคะ หรือว่าการสอบในเรื่องของเข้าโรงเรียนดีๆนะคะ หรือว่าเข้าโรงเรียนหรือมหาลัยนะคะ ที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ก็จะมีความราบรื่นนะคะ หรือมีข่าวดีด้านการเรียน หรือลูกหลานอาจจะเรียนจบด้วยนะคะ บางคนที่ลูกหลานได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยนะ ฉะนั้นก็ถือว่าลูกหลานเป็นคนที่เก่งมากๆ รวมถึงนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการทำงานนะ การสอบนะ หรือการคัดเลือกนะ หรือการสอบบรรจุงานข้าราชการต่างๆนะคะ หรือว่าการถูกโปรโมทนะกับเรื่องของการทำงานนะคะ ก็น่าที่จะเข้ามาเช่นเดียวกัน รวมถึงลูกหลานอาจจะเข้ามาสนับสนุนดวง ด้านการทำงานสำหรับคนที่เกิดราศีธนู และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีมากๆ เป็นการประสานงานกันที่เกิดความลงตัว ทำให้ธุรกิจการงานเดินหน้านะคะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจหรือคนผิวสองสีนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือกัน คนที่เกิดราศีธนูนะ ก็ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงอะนะคะ มองโลกแบบในแง่ดีมากๆนะคะ แล้วค่อนข้างเป็นคนที่ขยัน แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงด้วย ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็บอกว่านะคะ อยากจะให้คนที่เกิดราศีธนูเนี่ย สนใจอะกับกลุ่มลูกค้าเก่าหรือกลุ่มลูกค้าเดิมนะคะ เพราะว่ายังเข้ามาสร้างประโยชน์ให้กับคนที่เกิดราศีธนูอยู่ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะที่เป็นลูกค้า เก่าของเราอะนะคะ ก็ยังเข้ามาให้การสนับสนุนกันอะเป็นอย่างดีอยู่ แล้วก็เรื่องของธุรกิจนะคะ หรือเรื่องของการต่อยอดธุรกิจเดิมๆนะ ก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เกิดราศีธนูด้วยนะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ ต้องมองว่าไพ่งานขึ้นมาถึง 3 ใบเลยนะ งานเยอะมากนะคะ แล้วก็ยังมีไพ่การปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆ ยังเกิดโอกาสที่ดีกับคนที่เกิดราศีธนูแน่นอน บางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงานนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องเพิ่งเข้าไปทำงานเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเขาอะนะคะ แต่ก็ถือว่ายังไงงานก็ได้รับโอกาสที่ดี เพราะว่าจะมีดวงผู้ใหญ่นะคะ คอยให้การสนับสนุนคนที่เกิดราศีธนูเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนในช่วงเดือนนี้ก็คืออย่าใจร้อน บางทีในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ผู้ใหญ่อาจจะหวังดีแหละนะคะ คนที่เกิดราศีธนูเองนะคะ ก็อาจจะต้องทำความเข้าใจกับเรื่องของงานหรือธุรกิจกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะผู้ใหญ่จะเข้ามานะผลักดันให้คนที่เกิดราศีธนูเนี่ยนะคะ เติบโตมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นการทำงานยังไงก็ส่งผลดีนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะมีการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ แล้วกำลังตัดสินใจนะ จะไปงานใหม่ดี หรือจะทำงานเก่าดีนะ คือไพ่ยิปซีเขาบอกที่เก่ายังดีอยู่นะ ฉะนั้นนะคะ คนไหนที่แบบงานเก่ายังดีอยู่ แล้วก็การเงินมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ก็ให้ทำงานที่เดิมไปก่อน หรือว่าถ้าเราไปสมัครงานที่ใหม่แล้ว เงินมันสูงกว่าที่เก่านะ ก็ไปสู้เอานะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าในตำแหน่งที่ไพ่เขาแนะนำเขาบอกที่เก่ายังตอบโจทย์อยู่สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ต้องมองว่ารายได้การเงินมาจากงานนะ ถือว่าการเงินยังส่งผลในด้านดีนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายในส่วนตัวของค่าเช่าบ้านนะคะ หรือค่าเช่าร้านบ้าง หรือมีเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าการเงินนะยังเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ แต่อิทธิพลของไพ่สีดาบเนี่ยบางทีนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียนการศึกษานะอาจจะเข้ามาบ้างนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่าเราต้องแบบ ฟื้นฟูกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าพยายามควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงนะคะ แต่มองว่าค่าใช้จ่ายยังไม่ได้แย่อะไรนะคะ ยังเป็นช่วงที่การเงินการทองยังเกิดโอกาสอยู่ เพราะว่างานสวยการเงินก็น่าที่จะมีการเคลื่อนไหวที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีธนู หรือถ้ามีปัญหาอะไร ก็จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนโสดนี่ต้องมองว่ามีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ หรือว่า พบรักอายุไล่เลี่ยกันก็ได้ อาจจะต่างเดือนกันนะหรือว่าคนเก่าๆนะคะ ก็อาจจะกลับเข้ามาพัวพันอีกรอบหนึ่งนะคะฉะนั้นคนโสดเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบร้อนใจเย็นๆคบหากันไปก่อนนะ ยังไงก็ต้องคบกันให้เกิน 2-6 เดือนนะคะ ความสัมพันธ์ถึงจะชัดเจน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่ที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ถือว่ายังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันเพียงแต่เดือนนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องกลับไปใส่ใจกันให้มากหน่อย เพราะว่าบางคู่เนี่ยเอาแต่ยุ่งกับเรื่องงาน ช่วงเวลาไม่ตรงกันนะอาจจะต้องกลับไปใส่ใจกันนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะ จะไม่เรื่องของความรักดีแล้วก็หวานชื่นมากขึ้นถ้าถามว่ามีปัญหากันน่ะจะกลับไปคืนดีกันได้ไหมมีไพ่การคืนดีเกิดขึ้นนะคะฉันก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ยังกลับไปคืนดี หรือยังอยากให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่ สุขภาพร่างกายก็อาจจะต้องระวังนิดนึงก็คือปัญหาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ ปวดเหงือก ปวดฟัน ปวดแขน ปวดขา ปวดหัวเข่านะคะ โดยเฉพาะบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคเครียด อาการพักผ่อนไม่เพียงพอ น้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ ผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบ การทำงานของลำไส้ อันนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรับประทานก็คือรับประทานอาหารไม่เป็นเวลาหรือว่าการขับถ่ายไม่เป็นเวลานี่ให้ไปปรับ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ มองว่าสุขภาพร่างกายมันยังไม่แย่ เพราะว่าคนที่เกิดราศีธนูนี่ต้องมองว่าอาจจะมีคุณหมอคอยดูแลอยู่แล้ว หรือไปตรวจสุขภาพประจำนะคะ แล้วก็ดวงชะตายังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะคะ หรือคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ ฉันมองว่าสุขภาพร่างกายไม่น่าจะแย่อะไร แต่ว่าเรื่องของการอักเสบหรือการปวดเมื่อยเนื้อตัวเนี่ยมันจะมีบ้างนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีธนูนะคะ ที่ต้องไปดูแลใส่ใจ สุขภาพร่างกายของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่การทำงานไม่ได้เคลื่อนไหวหวือหวาอะไรมากนะคะ คือบางคนอยู่ในช่วงที่กำลังฝึกฝนอบรมงาน หรือว่านะกำลังรอการเรียนจบด้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยงานเนี่ยก็ไม่ใช่งานที่จะเคลื่อนไหวอะไรมาก อาจจะเป็นงานที่เราแบบต้องดูแลหรือรักษาคนเจ็บคนป่วย คือเป็นแพทย์เป็นพยาบาลดูแลผู้สูงอายุประมาณนี้นะ ก็หมายความว่าในเรื่องของการทำงานอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก แต่มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ รวมถึงคนที่ว่างงานอยู่หรือกำลังลาพักร้อนอยู่หรือว่าลาหยุดงานนะคะ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะคะ ก็มองว่าผู้ใหญ่ก็ยังเข้ามาให้โอกาสกับเรื่องของการทำงานสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่การเงินไม่ได้หวือหวาเหมือนกันนะ เพราะว่างานก็ไม่ได้หวือหวาอยู่แล้ว การเงินมันก็ไม่ได้แบบเคลื่อนไหวคล่องตัวเท่าไหร่ แต่ถือว่าไม่ได้ตกอับแหละ แล้วก็ดวงชะตามีผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือด้านการเงินนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกัน รวมถึงนะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ถ้าไว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บนหัวนอน ขอให้กราบไหว้ท่านและก็นำออกจากหัวเตียงนอนไปซะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสมนะคะ รวมถึงนะคะ คนไหนที่ติดบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ ขอให้กลับไปแก้นะคะ จะทำให้ดวงชะตาดีมากยิ่งขึ้นค่ะ ดวงชะตาไม่ได้แย่นะ แต่มันไม่ได้แบบเคลื่อนไหวรวดเร็วไงมันเหมือนช้าๆนะคะ แล้วก็เดือนนี้มันอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า สมมติเรายังอายุไม่มากอะแต่เราจะรู้สึกเหมือนกับ เรามีอารมณ์เหมือนคนที่อายุเยอะนะคะ อยากอยู่คนเดียวสันโดษอะไรประมาณนี้นะคะ ฉันก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าในเรื่องของการทำงานหรือว่าการสร้างธุรกิจหรือการสร้างเงินเนี่ยมันต้องมีไพ่สวยกว่านี้เท่านั้นเองนะ แล้วก็ไปทำอย่างที่เตือนไปนะคะ แล้วก็ไปปรับแก้ดูนะ หรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้เข้าหาผู้ใหญ่นะคะ จะทำให้นะคะในเรื่องของดวงชะตาดีมากขึ้น คนที่เกิดในช่วงวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นงานนะคะ หรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนช่วงเวลาการทำงานเกิดขึ้น ถือว่ายังไงงานก็ส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีช่องทางในเรื่องของการหารายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะ ในส่วนตัวของค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะ ก็อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของความรักกันก็ปัญหาเรื่องงานแหละปัญหาเรื่องช่วงเวลาไม่ตรงกันอันนี้ให้ไปปรับหรือไปใกล้ชิดกันให้เยอะหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี่เด่นเรื่องงานเลยนะคะธุรกิจการงานนี่จะเติบโตได้เร็วนะคะแล้วก็เรื่องของการประสานงานกัน 2-3 คนนะคะหรือว่าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมการโฆษณาการประชาสัมพันธ์รวมถึงคนไหนที่กำลังมีความคิดที่จะขยายสาขากับเรื่องของงานหรือธุรกิจเนี่ยนี่ถือว่าเกิดโอกาสเลยนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานถือว่าการเงินดีนะคะเกิดสภาพคล่องนะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะคะอาจจะมีเรื่องของความรักเข้ามาให้พัฒนาแต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามามีคู่มีครอบครัวหรือยังเพราะก็มีสิทธิ์ที่จะไปรักคนที่มีเจ้าของส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเตรียมงานวิวาห์ไม่เสียหายนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราร่วมลงทุนร่วมกันอันนี้ก็ไม่เสียหายนะแต่ถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ต้องระวังเรื่องของมือที่3แต่ถ้ามองว่าในเรื่องของความรักก็เป็นความหวานชื่นนะเห็นแต่ว่าอิทธิพลของไพ่ที่เหมือนกับมือที่3อาจจะเข้ามาแทรกกลางได้โดยเฉพาะคู่ครองคนรักเนี่ยต้องไปติดต่องานกับคนหลายๆกลุ่มหรือคนเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาจจะทำให้นะมีโอกาสหรือมีช่องทางเกิดขึ้นได้ฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารนี่ต้องไปใส่ใจคู่ครองคนรักนะคะหรือต้องเติมความหวานให้เยอะๆหน่อยค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะถือว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีเพราะยังได้รับการช่วยเหลือหรือได้รับการอุปถัมภ์นะคะจากลูกค้ากลุ่มเดิมๆอยู่นะคะหรือคุณสุภาพสตรีนี่แหละยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะกับเรื่องงานหรือธุรกิจนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อยอดธุรกิจเดิมก็ได้หรือว่าลูกค้านะคะที่เคยเป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะกลับเข้ามานะคะแล้วก็ มาใช้บริการหรือเข้ามาสั่งสินค้าด้วยนะซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนี้เติบโตได้เร็วนะคะส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะก็มองว่ารายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะรวมถึงอาจจะมีคนเข้ามานะทำให้เกิดโชคด้านการเงินแล้วก็นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินเดิมๆนะคะกลับเข้ามาด้วยนะถ้ามีความคิดที่จะเสี่ยงโชคก็ให้เสี่ยงเลขเก่านะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะรวมถึงคนเก่าอาจจะกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามยังกลับมาปรับกันหรือยังให้โอกาสซึ่งกันและกันอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะถือว่าการปรับเปลี่ยนนะคะหรือการเคลื่อนไหวเรื่องของการเดินทางเรื่องของการเจรจาธุรกิจการงานนะจะค่อนข้างเกิดสภาพคล่องโดยเฉพาะเรื่องของการประสานงานกันนะคะจะเกิดประโยชน์มากๆเลยนะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนำเข้าส่งออกทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบคาโก้ต่างๆหรือว่าธุรกิจกับคนต่างถิ่นต่างชาติอันนี้มองว่าเกิดโอกาสที่ดีมากๆแล้วคนไหนที่แบบไลฟ์สดนะหรือเป็นที่ปรึกษาก็ได้นะ รับเป็นที่ปรึกษานะต่างๆนี่ก็ถือว่าในเรื่องของงานหรือธุรกิจนี้ส่งผลดีนะคะรวมถึงคนที่ทำงานประจำนะคะถ้ามีความคิดที่จะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานถามว่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะส่วนคนที่นะคะไม่ได้มีความคิดจะเปลี่ยนถามว่าเดือนนี้จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานไหมคือไพ่การเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการแบบปรับงานหรือว่าปรับในส่วนของตำแหน่งต่างๆนะคะแต่เป็นการปรับเปลี่ยนนะที่เพิ่มระดับมากขึ้นหรือการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะคะส่วนการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะอาจจะเข้ามามากกว่า1คนนะหรือว่าคนที่เราคุยด้วยนะก็มีโอกาสจะพัฒนาแต่ยังต้องใช้เวลานะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็ยังเป็นความรักที่ดีนะยังเป็นความรักที่ยังเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันอยู่นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นเดือนที่เป็นชีพจรลงเท้าจะเดินทางบ่อยหรือว่าเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานอาจจะต้องเคลื่อนไหวมากๆหน่อยโดยเฉพาะเรื่องของคำพูดเรื่องของการสื่อสารนะคะต้องเต็มที่เลยนะจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะถือว่าโดดเด่นกับเรื่องของการทำงานนะคะเรื่องของความเป็นผู้นำเรื่องของการตัดสินใจที่ชัดเจนนะคะหรือว่าความมั่นคงกับเรื่องของหน้าที่การงานนะค่อนข้างเกิดโอกาสมากๆฉันมองว่าการงานค่อนข้างสดใสโดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะคะหรือทำงานด้านกฎหมายหรือเป็นผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะก็ถือว่านะคะเกิดโอกาสหรือว่าคนที่ทำงานประจำนะคะก็ถือว่าผู้ใหญ่จะเข้ามานะคะสร้างโอกาสให้นะหรือเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาส่วนเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ยังส่งผลดีนะคะแล้วก็เรื่องของความรักนี่คนโสดจริงๆเป็นไพ่คนโสดนะแต่ถือว่ายังมีไพ่ตัวบุคคลขึ้นนะคะก็อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่อาจจะต้องเริ่มต้นกันด้วยความเป็นเพื่อนแต่ถ้าหากว่าคนที่เข้ามาพูดคุยกับเราอะนะคะอยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยมีความรู้สึกประทับใจหรือเปล่านะในเรื่องของการแบบเข้ามาพัวพันนะหรือเข้ามานะคะพูดคุยในช่วงเดือนนี้รู้สึกประทับใจมากนะคะแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สดใสนั่นแหละนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากจะคบหาด้วยนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะว่าเป็นความรักที่ดีค่ะคนไหนที่มีเรื่องของการเจ็บป่วยนะคะจะเจอคุณหมอเก่งๆเข้ามาดูแลหรือคนไหนที่มีเรื่องของการเจ็บป่วยเรื้อรังมานานเดือนนี้สุขภาพร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะอิทธิพลของไพ่นะคะดาบเข้ามาทับบ้างนะคือบางคนอายุไม่เกิน24ปีนะก็อาจจะมีเรื่องของการไปฝึกฝนอบรมงานนะหรือว่าผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนด้านการทำงานด้วยนะคะ หรือว่าคนที่เกิน24ปีอะเรื่องลูกจ้างเรื่องบริวารนะคะก็อาจจะนะเป็นการทำงานที่เราต้องแบบ พยายามไปควบคุมตำแหน่งของลูกจ้างเรื่องบริวารแต่ถือว่าจะได้บริวารที่เก่งนะบริวารที่หัวไวเข้ามาช่วยเหลืองานคือบางคนอายุมากแล้วนะแต่ต้องกลับไปเป็นลูกน้องไปเป็นบริวารแต่ถือว่าไม่เสียหายเพราะว่าเป็นบริวารที่เหมือนกับเป็นเจ้าของกิจการน่ะนะเจ้าของกิจการให้เราดูแลหมดเลยนะคะฉันก็ถือว่าเดือนนี้ไงงานก็ดีโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะจะเข้ามาสนับสนุนดวงชะตาค่ะส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างส่วนใหญ่อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมบ้างหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระบบไฟต่างๆนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็อาจจะมีนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะกับเรื่องของลูกเรื่องบริวารบ้างแต่มองว่าไม่น่าจะเสียหายเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยนะมีผู้ใหญ่นะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือแก้ไขปัญหาการเงินให้นะคะส่วนเรื่องของความรักนี่ความรักต่างวัยนะก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะพบคนเข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาจะเป็นความรักที่แบบแตกต่างกันมากเลยนะคะแต่ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยกลับเป็นคนที่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะหรือให้การช่วยเหลือทุกเรื่องนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะก็เป็นความรักที่ต่างวัยกันเหมือนกันนะแต่ถือว่าคุณภรรยานี่เป็นศรีภรรยาเลยนะคะก็จะเข้ามาดูแลนะคะหรือว่าเข้ามาอุปถัมภ์นะคะในเรื่องของ คนในครอบครัวนะคะหรือว่ายังเข้ามานะทำให้เรื่องของความรักยังส่งผลในด้านดีนะคะฉันมองว่ายังไงเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากกว่านะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีธนูนะคะถึงแม้ว่าเดือนนี้จะมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็อาจจะมีไพ่ความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าตำแหน่งของไพ่ดาบกลับเป็นไพ่ที่เกิดโอกาสมากกว่าก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนละเอียดรอบคอบ นะคะเป็นคนไม่ถือตัวนะคะไม่ใช่ว่าตัวเองจะเป็นแค่ลูกจ้างนะคะหรือว่าตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะไม่ได้ถือตัวนะคะสามารถเข้ากับคนได้ทุกระดับชั้นเลยนะก็เลยเป็นไพ่ที่มีความละเอียดกับเรื่องของการทำงานนะคะหรือค่อนข้างแบบอดทนเก่งอ่ะกับเรื่องของการดำเนินธุรกิจต่างๆหรือการเข้าหาน่ะในเรื่องของบุคคลต่างๆด้วยนะฉะนั้นถือว่าเดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ดีแน่นอนค่ะวันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันพฤหัสบดี วันอังคาร วันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ และก็วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำนะคะว่าอย่างไรนะคะจะสอดคล้องกันหรือเปล่าไพ่แสงสุขก็เตือนเรื่องงานนะอาจจะมีปัญหาให้ต้องจัดการหรือต้องสะสางปัญหาให้เรียบร้อยนะคะเพราะอิทธิพลของไพ่ใบแรกก็อาจจะเป็นไพ่ที่เหมือนว่าต้องระวังนะเอกสารด้านการทำงานอาจจะถูกเรียกไปตำหนินะคะหรืออาจจะถูกสั่งให้หยุดงานนะคะหรือว่าอาจจะถูกปลดก็ได้นะมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราแบบมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจหรือยังสับสนกับเรื่องของการทำงานอยู่แต่ปัญหาทุกอย่างยังสะสางไปได้นะคะแล้วก็ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่นะฉะนั้นคนที่เกิดราศีธนูเองอะนะคะอาจจะต้องแบบไปลดความกังวลใจลงแหละแล้วทำทุกอย่างให้ถูกต้องถูกกฎระเบียบนะทุกอย่างก็จะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจใจเย็นๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะมองว่าเป็นเดือนที่อาจจะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินเข้ามาบ้างแล้วก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินเกิดขึ้นอยู่นะคะแต่ปัญหาทุกอย่างไม่ได้หนักอะไรมากมันก็เป็นปัญหาประจำอยู่แล้วแหละนะคะฉันมองว่าปัญหาการเงินจะไม่เยอะนะคะเพียงแต่ว่าก็อยากจะให้ควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนิดนึงแล้วก็อยากจะให้หาเวลานะคะไปนำเงินส่วนหนึ่งอ่ะไม่ต้องเยอะนะคะก็คือทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วก็ไปทำบุญนะคะ ข้างนอกนะจะเป็นเรื่องของการเสริมดวงการเงินมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าถ้ามีปัญหาการเงินอะไรนะคะก็ควรที่จะหันหน้าหรือปรับความเข้าใจกันนะจะส่งผลดีนะคะส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงจะพบรักนะมีดวงที่จะพบคู่นะที่สามารถพัฒนาได้ คือพบปุ๊บนะคะมัน มีโอกาสที่จะลึกซึ้งกันได้เลยอะนะฉะนั้นถือว่าคนโสดนะคะก็มีโอกาสจะพบคู่นะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความรักที่หวานชื่นนะเป็นความรักที่สดชื่นนะคะถึงจะมีปัญหาอะไรก็ตามก็ยังรักกันอยู่นะสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้นะคะคนที่ตั้งครรภ์อยู่อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากรวมถึงนะคะ สุขภาพร่างกายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปัญหาโรคเครียด อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ คือคนที่ทำงานในฝุ่นเยอะๆอันนี้เราก็ต้องแบบดูแลตัวเองด้วยป้องกันด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาด้านสายตา นะคะอาจจะเข้ามาบ้างนะคะคือเดือนนี้ มันเป็นเดือนที่เหมือนกับมันจะมี สำหรับคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยในเรื่องของปัญหาโรคแทรกซ้อนน่ะหรือปัญหาแบบความเครียดมันจะรุมเร้าไงฉันต้องแบบทำใจให้สบายนะคะแล้วก็คนที่แบบไม่ได้ตั้งครรภ์อยู่นะคะแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าประจำเดือนเราไม่มาก็ต้องไปตรวจด้วยว่าเราแบบตั้งครรภ์หรือเปล่าจะได้มีเรื่องของการรู้นะคะแล้วก็ดูแลตัวเองได้ดี บางคนไม่ได้มีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นเลยนะคะแต่รู้สึกว่านอนไม่ค่อยพอรู้สึกแบบฝันแปลกๆหรือโดนผีอำตลอดเลยนะก็เป็นเหมือนกับเป็นความเครียดสะสมด้วยแหละนะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เราก็ไม่รู้คือเราก็อาจจะต้องไปตรวจสุขภาพนะแล้วก็อาจจะต้องหาเวลานะคะไปทำบุญนะคะให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะสุขภาพร่างกายก็จะได้ดีขึ้นนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ